ครับผมนะครับคือนายพิชัยจันเพ็ง ครับ เมื่อก่อนเราเคยรับราชการครูมาแต่ว่ามันชอบ วิถีชีวิตของชาวนา เลยก็ทำเป็นครูแล้วก็ทำนามาด้วย นะครับ ทำนามา <coughs> ตั้งแต่ข้าวพันธุ์ต่างๆนะจนผมมาชอบข้าวเหลืองปะทิว ครับ ข้าวเหลืองปะทิวนี่ครับมันคืออ่า เอามาทำเป็นขนมจีนก็ได้แปรรูปเป็น มากินหุงกินก็ได้นะครับมันจะกินอร่อย นะแล้วก็มีวิตามินมากที่สุด นะครับคือกรมการข้าวก็มาจะเอามาเอา ข้าวไปจากที่ ซูนนะครับนะไปซี่ ใน ไปซี่แล้วก็มาทำ เป็นข้าวเงาะมั่งเอามาซี่ กินบ้างอะไรแบบนั้นนะ คือข้าวเหลืองปะทิวนี่แล้วมัน ผมได้อนุรักษ์ไว้มาตอนหลังมาตอนก้อนแล้วข้าวเหลืองปะทิวนี่ก็ต้นตอมันมาจากคือพันธุ์เดิมก็มัน มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ นะกล่าวนายอำเภอ นายอำเภอคนแรก <coughs> ของอำเภอปะทิว นะคือนาย <coughs> สุภา นะจินดาพรหม แกก็ได้ไปเอาพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิวนี่มาให้ชาวบ้านชาวนาเกษตรกรทำนากันก็ได้ทำนากัน ข้าวเหลืองปะทิวนะครับใช้มาปะปนกับ พวกข้าวอื่นด้วยนะครับเช่นข้าวเหลืองข้าวข้าวตะพลี นายอำเภอก็ได้พามาพันมา คือพามาปลูกที่อำเภอปะทิวของเราเนี่ยครับที่เกาะระเม็ดนะ ก็ที่นี้นะครับนะแล้วก็ที่เกาะจะอม นะนะซึ่งเป็นข้าว ประจำอำเภอปะทิวของเรานะครับข้าวเหลืองปะทิว แล้วมาพายุเกมันผัดมานะครับข้าวเหลืองปะทิวของเราก็เกือบจะสูญหายไปเสีย เพราะยุงอะไรมันพังหมดยุงข้าวเหลืองปะทิวมันพังหมดเงาะหมด เกือบจะไม่มีพันธุ์แล้วบ่ดีพันธุ์มันเลื่อยอยู่กระสอบนึงอยู่ใต้บันไดที่บ้านของผมเองนี่แหละ ผมแล้วก็เอาข้าวนั้นแหละมาขยายพันธุ์ต่อจากกระสอบนั้นนะครับก็ใส่กันเรื่อยมา ทาง ทางหมู่บ้านนะก็จะเม็ดนะก็จะอม แล้วก็ ที่อำเภอปะทิวของเรานะที่ทุ่งนาทุ่งนานะครับ แต่ข้าวเหลืองปะทิวก็เกือบจะหมดไปพร้อมข้าวข้าวพันธุ์ข้าวปลูกนั้นแหละมาขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์แล้วก็ใส่กัน เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ <coughs> คือคนเรามันชอบกินข้าวอ่อนใช่ไหม
ครับ
ชอบกินข้าวอ่อนทั้งเราในข้าวปะทิวมันมีชื่อว่าข้าวแกง
ครับ
ซึ่งชาวบ้านพอทำแล้วขายไม่ได้
ครับ
นั่นจะต้องไหวกินหรือว่าแปรรูปเป็นน้ำจีน มันไม่ค่อยบูดด้วย
อืม
คือว่าถ้าข้าวอื่นนะมาทำน้ำจีนมันจะต้องใส่สร้างกันบูด
ครับ
นะ กันบูดมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว
ครับ
คือชาวบ้านชาวบ้านหรือว่าคนกินเนี่ย มันไม่ชอบอยู่แล้วพวกสารต่างๆ
ครับ แล้ว แล้วของลุงนี่ก็คือเวลา เวลาเกี่ยวมาแล้วก็เอาไปขายแบบไหนบ้างครับ หรือว่าเอามาทำขนมจีนอย่างเดียว
ทำน้ำจีนนะส่วนมาจะป้อนข้าวน้ำจีนมั้ย
อืม
ที่ทำก็มีสามเจ้า
ครับ
สามสี่เจ้าอันนี้สักสี่เจ้าต่อ
ข้าวเหลืองปะทิวนี่ก็เอามาทำขนมจีนนี่จะเด่นที่สุดตอนนี้ ถ้าแบบมันอร่อย
อ่า
มันเหนียว
มันมันร้อยด้วยแหละทั้งก็เส้นมันอย่างเหนียวเนี่ย
เหนียวนุ่ม
น่ากินนะเหนียว
ครับ
น่ากิน